กิจค้าปลีกและอีคอมเมิร์ซของบ้านเราเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ถ้าเทียบกับบริษัทระดับโลกไปดูกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากบริษัทที่มี Market Cap น้อยไปหามากนะคะ อันดับที่ 50 ค่ะ คาฟูจากประเทศฝรั่งเศส ลำดับที่ 49 นะคะ ตกเป็นของประเทศไทยค่ะ CPALL หรือเจ้าของ 7-Eleven นั่นเอง อันดับที่ 45 นะคะ เป็นของอเมริกาเจ้าตลาดค่ะ กับห้าง Best Buy ที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็อุปกรณ์ไฟฟ้า อันดับที่ 43 ค่ะ ห้างอีออนจากญี่ปุ่น อันดับที่ 39 ค่ะ ตกเป็นของอีคอมเมิร์ซเจ้าใหญ่จากอเมริกาอย่าง eBay อันดับที่ 33 นะคะ ยกให้ไปเลยค่ะกับห้างดีมาร์ทจากอินเดีย อันดับที่ 28 ค่ะ บริษัทซีการีนาจากสิงคโปร์ อันดับที่ 25 ค่ะ 7-Eleven แต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ อันดับที่ 20 ค่ะ เป็นของ AutoZone จากอเมริกา จะเห็นว่าเริ่มเป็นบริษัทที่อันดับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ อันดับที่ 14 ค่ะ ห้าง Walmex จากเม็กซิโก อันดับ 9 ค่ะ อีคอมเมิร์ซมาแรงจากเหมยต้วนประเทศจีนค่ะ อันดับ 4 ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนค่ะอาลีบาบา อันดับ 2 นะคะ เป็นห้างวอลมาร์ทจากอเมริกา และอันดับ 1 นะคะ ตกเป็นของ Amazon จากอเมริกาค่ะ บริษัทของไทยนะคะ ถ้าเทียบกับระดับโลกแล้วเนี่ยถือว่าเล็กจิ๋วมากเลยนะคะ ยังได้ลำดับที่ 49 ซึ่งเป็นของ CPALL ค่ะ ทุกประเทศนะคะเขาต้องมีจำเป็นที่ต้องมีบริษัทใหญ่ๆ เพื่อที่จะใช้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็ไปแข่งขันกับประเทศต่างๆ ทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยไปแข่งขันกับต่างชาติได้นะคะ